อิมินา สักกาเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ
ฉะนั้นพวกเรามา ศึกษาธรรมะชั้นสูง มันจะนำพาเราไปหาความสุข กับธรรมะชั้นต่ำ มันจะพาเราไปหาความทุกข์ พอเรามาแล้วเราไม่ได้ตั้งใจที่จะศึกษาตามความเข้าใจมาแล้วก็เป็นบาปพอเป็นบาปตอนนู้น เราไปศึกษาเราเรียนต่อไปข้างหน้า เราเรียนจบแล้วเราไปทำการทำงาน พอสุดท้ายมาแบบนี้เป็นยังไงกรรมมันตามทันในบัดนี้ มันก็จะทำให้เราขาดตกบกพร่อง ติดคุกติดตารางไม่เห็นเลย นั่นกรรมมันไปทันแล้ว ฉะนั้นวิธีการคิดวิธีการปฏิบัติ ถึงว่าความตั้งใจ ที่เราตั้งใจที่จะมาอาสามาเกิดในมนุษย์ เพื่อว่าจะมาทำคุณงามความดีในเมืองมนุษย์ แล้วก็จะนำพา ญาติพี่น้อง ให้พ้นไปจาก วัฏฏะเป้าหมายสูงสุดของเรา ฉะนั้นวันนี้เรายังเป็นเด็กเป็นเล็กก็จริงอยู่แต่ว่าเราตั้งใจศึกษาเราเรียน ในครั้งพุทธกาลในสมัยพุทธเจ้าสร้างบารมีที่จะเป็น พระโพธิสัตว์หรือจะเป็นพระสาวก ก็ตั้งใจตั้งแต่อยู่ในเทวโลก หรือพรหมโลก ตั้งใจว่าจะมาสร้างบารมีมาเกิดในมนุษย์เพื่อสร้างบารมี เกิดมาแล้วก็ตั้งใจที่จะสร้างบารมีจริงๆมีการศึกษาเราเรียนมีอะไรต่ออะไรต่างๆวิชาการต่างๆเรียนจบตั้งแต่ อายุ4 ปี 5 ปี อย่างในสมัยอยุธยา มี ราชบุรุษมี โอรส ที่เกิดจาก พระชัยราชา ที่เรียกว่าพระยอดฟ้า จบวิชาบังคับช้างตั้งแต่อายุ5 ปี ขี่ช้างได้รบขี่ช้างรบได้ขี่ช้างซน ช้างกับเสนาบดีกลาโหมได้ บังคับช้างซนจนได้ชัยชนะ อายุ5 ปี ขนาดว่า เจ้าแม่ศรีสุดาจันทร์ ว่าพระยอดฟ้านี่เอาแต่เล่น เล่นอะไรคือไปชนช้าง ดูดิ ชนช้างขนาดบังคับช้างชนจนงาหักไป3 ท่อน ถึงได้ชัยชนะกับเสนาบดีกลาโหมไปฟังดูที่ประวัติศาสตร์ ความตั้งใจเขาขนาดนั้นก็ยัง ไม่ไหว พระแม่ศรีสุดาจันทร์เป็น ผู้สำเร็จราชการ สั่ง ลงโทษ พระยอดฟ้า ด้วยสำเร็จโทษพระยอดฟ้าด้วยท่อนจันทร์ เอาแต่เล่น เอาแต่เล่นอะไรเอาแต่เล่นคือไปชนช้าง ขนาดไปชนช้างยังว่าเอาแต่เล่นเลย คนจะหาเรื่องกัน ฉะนั้นวันนี้พวกเรามาเนี่ย มาศึกษา เรื่องศาสนพิธีเรื่องเกี่ยวแก่กับสถาบัน แล้ว ปีต่อไปคือปี 2566 พวกเราจะตั้งใจทำอะไรบ้าง จะทำความดี ด้วยการทำอะไรบ้าง ตั้งใจเป็น ลูกที่ดีของพ่อแม่ ตั้งใจเป็นนักเรียนที่ดีของโรงเรียน จะทำอะไรบ้าง ตั้งใจศึกษาเล่าเรียนที่ดีของครูบาอาจารย์ที่ให้การศึกษาเล่าเรียน ฉะนั้นถึงว่าวันปีเก่าจะสิ้นไป ไอ้ความสิ้นไปของวันปีเก่านี้เอาความชั่วของเราทั้งหลายไปหมด แล้วที่เหลืออยู่ก็ให้มันเหลือแต่ความดี ที่เราได้ตั้งใจไว้ เพราะว่าใครก็ตาม คอยดูไปในอนาคตข้างหน้า คนที่มันไม่ตั้งใจฟังเราคอยดู เราทำประวัติไว้ได้เลย มันจะตายก่อนวัยหรือเปล่า บางทีมันตายก่อนวัยก็มีนะคน เรียนยังไม่จบตายไปเสียก่อนเพราะความชั่วมันมาก เมื่อความชั่วมันมากมันหนัก แผ่นดินก็เอาไว้ไม่ได้ บาปกรรมมันเยอะ แผ่นดินก็เอาไว้ไม่ได้แผ่นดินสูบธรณีสูบ เห็นไหมธรณีสูบ ทุกวันนี้มันง่ายๆธรณีสูบ ธรณีพิโรธแผ่นดินไหวนั่นเห็นไหม นั่นแหละคือธรณีสูบหายไปเท่าไหร่ หายไปเป็นเมือง หายไปเป็นหมู่บ้าน น้ำท่วม หายไปทั้งหมู่บ้านเลยนั่นเห็นไหม นั่นแหละคือธรณีสูบไปแล้ว มันมีอยู่ทั่วไป เรื่องการทำความชั่ว มันมีอยู่ทั่วไป เรื่องการทำความดี ก็มีอยู่ทั่วไป เราจะทำความชั่วหรือจะทำความดีมีอยู่แค่นั้น เมื่อมาถึงทางสองแพร่ง เราจะไปหาความชั่ว เราก็ไม่ต้องไปสนใจในเรื่องการศึกษาเราเรียน เขาบอกให้ฟังเราก็ไม่ฟังเราพูดเราคุย หาเพื่อนคุย ไม่มีเพื่อนคุยก็ ทำอะไรต่ออะไรให้มันพิเรนพิเรนออกไป เดี๋ยวเดียวธรณีมันก็สูบ ในครั้งก่อนในครั้งพุทธกาลนั้นมีเยอะแยะ มาทุกวันนี้ธรณีสูบก็มีเยอะแยะ แผ่นดินไหว น้ำท่วมภัยพิบัติ โจรภัยก็มีอัคคีภัยก็มีอุทกภัยก็มี ธรณีพิโรธก็มีเห็นได้ชัดเจน เห็นไหมเนี่ย พวกเราถือว่าอยู่ป่าอยู่เขาอย่างนี้ เราทำไมถึงต้องการที่จะให้ ความรู้เกี่ยวแก่กับเศรษฐกิจพอเพียง ลองคิดดูง่ายๆสมมติว่าแผ่นดินไหวอยู่ที่ชัยโยก แถวหมู่บ้านทุ่งรวงทองรวงเทิงพวกนี้ถนนหนทางตัดขาด อาหารการกินในหมู่บ้านเราพอกินได้กี่วัน ถ้าไม่มีของข้างนอกเข้ามาส่ง โรงเรียนจะอยู่ได้สักกี่วัน อาหารกลางวันของโรงเรียนจะได้อยู่กี่วัน เคยคิดไหมว่าถ้าเกิดแผ่นดินไหวใหญ่ หรือเกิดน้ำท่วมใหญ่ พวกเราเคยคิดไว้ก่อนไหมว่าเราจะอยู่กี่วัน ก่อนที่จะมีคนมาช่วย แล้วเวลาเกิดภัยพิบัติขึ้นมาเราได้เตรียมตัวหรือยัง ไฟไหม้ทั้งหมู่บ้านหรือน้ำท่วมทั้งหมู่บ้าน เราได้เตรียมตัวหรือยังเราเคยฝึกซ้อมกันไหม เลยเคยคิดกันไหมว่าเกิดภัยพิบัติ จากอุทกภัยก็ดีจากวาตภัยก็ดี จากโจรภัยก็ดี นั่น เคยคิดกันไหมว่าถ้ามันเกิดภัยพวกนี้ขึ้นมา อาหารการกินในบ้านเรานี่จะอยู่ได้กี่วัน เราเคยเดินไปดูไหมที่ครัว พ่อแม่เตรียมข้าวไว้จะกินได้กี่วัน ฉะนั้นถึงว่า เราถึงว่าให้ไปทำโรงเรียนต่างๆพาครูพาอะไรทำโรงเรียน ทำปลูกผักสวนครัวทำอะไรก็อะไรเริ่มทำ เราลงทุนให้ทุกอย่าง ดูที่เราลงทุนไปกี่โรงเรียน ที่ทำโรงปลูกผักกลางมุ้งกลางมึง ทำน้ำสะอาดบริโภคเคยมีใครทำคิดทำบ้าง ทำถนนหนทางทำอะไรต่ออะไรต่างๆทำเข้าไปในหมู่บ้านหรืออะไร อะไรที่เราช่วยได้เราพยายามจะช่วยเพราะว่า เห็นแก่ การพัฒนาตัวเองเพื่อให้มัน อยู่ได้ ตามลำพังบีแข้งของเรา เราจะทำยังไงที่จะพัฒนาให้อยู่ได้ด้วยบีแข้งของเรา คืออาหารการกินให้มีในครอบครัวให้มีในหมู่บ้านให้มีในโรงเรียน ให้มีของกินในโรงเรียน ไม่ใช่อาศัยแต่ของข้างนอกอาศัยแต่งบประมาณ ถ้างบประมาณเขาไม่ให้มา เรามีกินไหมข้าวเพิ่มผักเพิ่ม อาหารการกิน มันพอกินไหมในโรงเรียน ฉะนั้นวันนี้ก็เป็นวันหนึ่งที่มา ทำบุญ ตั้งใจปฏิบัติกันตั้งใจศึกษาเล่าเรียน ฉะนั้นปีใหม่ที่จะมาถึง ก็ให้พากันตั้งใจที่จะทำอย่าง วิชาความรู้ทางวิชาการมีเยอะแยะ เราจะฟังข่าวจากสถานีวิทยุก็ได้จากอะไรก็ได้ จากอินเทอร์เน็ตก็ได้ วิธีการปลูกผักปลูกหญ้าวิธีการทำข้าววิธีการ ทำอะไรต่ออะไรต่างๆมันวิชาการมันมากมายทุกวันนี้ ถ้าหากจะสนใจที่คิดจะทำ ฉะนั้นโอกาสปีใหม่ ก็ให้ตั้งใจที่จะประพฤติตัวให้มันเป็นคนดีของชาติ เป็นคนดีของพ่อแม่เป็นคนดีของโรงเรียน แล้วก็เป็นคนดีประชากรของโลก เราจะเป็นประชากรโลก เมื่อเราเป็นประชากรโลก เราต้องทำตัวของเราให้เป็นคนดี ไม่ใช่ประชากรโลกมีแต่คนชั่วๆมีแต่คนขี้ซ่อตอแหลมันเป็นประชากรโลกไม่ได้คนแบบนั้นนะ ดังนั้นต่อไปก็ตั้งใจรับพร คำว่ารับพรนั่นคือเอาใจใส่กับตัวเอง พรนั้นถึงจะสำเร็จประโยชน์ ถ้าหากไม่เอาใจใส่กับตัวเองพรนั้นไม่สำเร็จประโยชน์สัพเพเตโลคาสัพเพเตปยาสัพเพเตทุนนิมิตา สัพเพเตอวมังคลาวินัสสันตุ อายุวัฏโกธนวัฏโกสิริวัฏโกยสวัฏโกปรวัฏโก วันวัฏโกสุขวัฏโกโหตุสัพพทา อภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอ ธัมมาวัฏันติ อายุวันโน สุขัง ภาลังสิทธมัตถุสิทธมัตถุสิทธมัตถุอิดังพลัง เอตัสมิงรัตนสมิงสัมปัชชาจนะเจตโสภวัตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะ สดาโสถีภวันตุเต